เดินมาตั้งไกล ก็ไปซื้อ รถพัง กินน้ำแข็งใส เร็วๆ รีบ ซื้อของพี่น้อง ไปซื้อน้ำมัน ว่าจะไปทอดเนื้อที่น้องส่งจากกรุงเทพ <laughs> เร็วๆ หิวอยู่นี่ หิวข้าว ซื้อข้าวหอมมะลิ นม น้ำมัน เดินตั้งบักไกล เออ นี่ทางลัดก็มี ย่างทางลัดไหมนี่ ทางป่าเอาปะ
ไม่
เออ เมื่อย เมื่อย หิวข้าวก็หิวข้าว
เขากินมันเป็นน้ำหวานนะเนี่ย
เออ อ้าว ไม่บอกว่ากินไม่ได้ ตัวเองกิน
ให้พี่กินไง กินสองคำ
เออ
น้ำเปล่าไม่ใช่หมดแล้วเหรอ
ไม่รู้ หวานเจี๊ยบ
ใช่ไง
นี่ไง ไปทางลัดเนี่ย
ไม่
นี่ไงเนี่ย เห็นไหมทางเขาเดิน
บัว บัว
เออ
เดินอ้อมไปหน่อยเดียวเป็นไร
ไม่ มันไกล
เหยียบขี้ควาย
เออ ไป
ไม่ ก็เดินไปคนเดียว หนูจะเดินไปนู่น
บ่สว่าง กล้องบ่งาม เออ สิหาไอโฟนมาใส่เนาะ หาซื้อผ่อนเครื่องไอโฟน ดีวะ <laughs> อะไร
หมาไล่ปะเนี่ย
บ่ บ่ไล่ดอก บ่กล้าไล่ดอก มืด มาหยังนะบักไกลเลย มอไซค์ก็พัง รถขี่ก็บ่มี ย่างเอา ไปตลาดก็ย่างเอา <laughs> ย่างอ้อมไป บอกให้ย่างทางนี้ก็บ่ มักทางไกลเนาะ ดีแล้ว จะได้ออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพ บ่เคยออกกำลังกายจักเทื่อ
ถ่ายให้แม่ดูดิ รถไม่มีจะใช้
หืม
ถ่ายให้แม่ดูดิ รถไม่มีรถใช้
นี่ ผักที่แม่ชอบกินอ่ะ ไปเก็บให้แม่ผักที่ล่ะ
บอกให้ถ่ายให้แม่ดิ ก็ลีลา
ฮะ ถามแม่ โอเค โอเค เดี๋ยวถามให้ แม่นี่บ่มีรถใส่ต้องเดินไปซื้อของ บ่มีรถก็ย่างเอา ນີ້ ລູກສາວແມ່ຈົ່ມແລ້ວ ບອກບໍ່ມີລົດໃຊ້ ຍ່າງຕັ້ງບັກໄກ ໄປຊື້ຂອງພຸ້ນທາງພຸ້ນ ບອກໃຫ້ໄປຊື້ທາງພີ້ກໍບໍ່. <laughs> ໜ້າສົງສານຈັງ ລູກແມ່ນີ້ກໍໄດ້ ຍ່າງເອົາ ອົດເອົາ. <laughs> ก็ไปได้ล่ะ
หมามันเห่าว่ะ
ก็ไปได้ล่ะ ไปทางป่าก็ได้
เอาดีๆ เอาดีๆ เดินดูด้วย เดี๋ยวไปเหยียบอะไร
ได้
หมามันเห่าว่ะตรงนั้นน่ะ
ບໍ່ເຫົ່າດອກ. เดินทางนี้เลย บุกป่าเลย เขาจะไม่ว่าเราไปบุกรุก
ขโมยของเขาเดินอยู่สิ
เอาเหรอ ไป นู่น ทางนู้นเลย ไป <laughs> ปิงน่าจะมีเนี่ย
ไม่มีคันนา
หืม
ไม่มีคันนาเลยว่ะ
เขาไม่ได้เฮ็ดนาเนาะ เขาปล่อย แกบอกแกเช่า 20,000 นะ ไปซื้อน้ำมัน ไปซื้อข้าวหอมมะลิ ว่าสิมาทอดเนื้อกิน เนื้อที่ส่งมาจากลาว น้องสาวมาฝาก เพิ่งฮอดตะกี้นะ ตอนเที่ยง เอา โดนน้ำ ไป ถือดีๆ ย่າງດີໆ ອົດເອົາ อยู่กับพี่ พี่พาไปลำบาก หึ
พูดอะไรเยอะแยะ
<laughs> ໄປ ເອົາ ອົດເອົາ ອົດເອົາ อยู่กับพี่ต้องลำบาก
ถือของดิ พูดมาก
ຫຶ
ถือของ
โอเค
ไม่รู้แล้วเนอะ
ຫຶ เขาจะกั้นรั้ว เขาจะสร้างบ้าน ไป <laughs> ຕາເວັນກຳລັງຕົກ.
โอ้ ก็เลยให้มาถือให้เยอะ
ຫຶ ອົດເອົາ ອົດເອົາ.
อยู่ตรงนู้นถึงแล้วมั้ง ตรงนี้ง่ายกว่าเยอะ
มันไกลก็เพราะมันอ้อมไง ก็เลยไกล เนี่ย ลูกกระบก
ร้านอยู่แค่เนี้ย
ฮะ
ร้านอยู่แค่ตรงเนี้ย
นี่ร้านอยู่ตรงนี้เอง นี่เห็นบ่ บ้านหลังนี้ นี่ห้องพัก ເດີນອ້ອມທາງພຸ້ນ ຮອດນີ້.
ໝາເຫົ່າແລ້ວ ດີນະບໍ່ຍ່າງຜ່ານທາງພຸ້ນ. หมาตัวนี้ไม่กัด มันเคยมากัดไก่พี่นี่แหละ ไอ้ตัวเนี้ย ນີ້ ຫຼານຢູ່ໝ່ອງພີ້ ອ້ອມໄປທາງພຸ້ນ ຮອດພີ້ ເພາະບໍ່ມີທາງລັດທາງນີ້ ถ้ามีทางลัดทางนี้น่าจะดี ໄປ ອົດເອົາ ໃກ້ເຖິງຫ້ອງແລ້ວ. ທອດເນື້ອມື້ນີ້ ໂອ້ ແຊບໆເລີຍມື້ນີ້ ທອດເນື້ອ. ຮອດບ້ານແລ້ວ. ແມ່ເບິ່ງເອົາເດີ ບໍ່ມີລົດໃຊ້ເດີນີ້ ແມ່ເຖົ້າ ໃຫ້ລູກສາວແມ່ເຖົ້າລຳບາກເດ້ນີ້ ບໍ່ມີລົດໃຊ້ <laughs> ຍ່າງຈົ່ມຢູ່ ບອກບໍ່ມີລົດ ນີ້.
กินได้อยู่ปะ
ຫື ได้ นี่ เนื้อมาจากลาว น้องสาวส่งมาให้
น้ำจิ้มกินได้อยู่
เนื้อแดด ຂອງແຊບ หายาก <laughs> หิวก็หิว พอแล้ว พอแล้ว ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปลา เนื้อทอด เนื้อทอด อ้าว เนื้อทอดเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ น้องสาวที่ส่งมาให้เด้อ น้องสาวอยู่กรุงเทพ ບໍ່ຕ້ອງທອດກອບໆເໝືອນແມ່ເດີ ຂອງແມ່ກໍທອດແບບກອບໆແຫ້ງໆເລີຍ ມັນບໍ່ແຊບ. ເອົາແບບທອດບໍ່ດົນປານໃດ ຈຶ່ງຊິແຊບ. ພີ່ນ້ອງ ແຊບຫຼາຍ. ເອົາ ກ່ອງນົມ. โอ้ ข้าวเละ มันยังไม่สุกเลยนะ รีบกด รีบถอดออก สุกแล้วเนาะ
สุกแล้ว
มันเละ เอาข้าวเยอะไหมเนี่ย
ไม่
น้ำพริกก็ไม่เอามา กินไหมเนี่ย
ก็แล้วแต่พี่ดิ
ไม่กินเหรอ น้ำพริก ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາກິນເຂົ້າເດີ.
พี่น้อง เนื้อทอดที่น้องสาวมาส่งจากกรุงเทพ
ส่งมา ไม่ใช่มาส่ง
เออ เนื้อทอดจากน้องสาวส่งมา ເອົາມາແຕ່ລາວເດ້ນີ້ ຂອງດີເດ້ ເນື້ອງົວ. ຄົນລາວເຂົາເອີ້ນເນື້ອງົວເດ້ ຄົນໄທເດ້ ເຂົາເອີ້ນວ່າຫຍັງ? ວົວຕິ? ມາ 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 ມາ. แซ่บ ไม่กิน
เดี๋ยวกิน
ເອົາແຈ່ວແປັບໜຶ່ງ. ແຈ່ວ ແຈ່ວພີ່ນ້ອງ. ແຊບ. ຫິວເຂົ້າຫຼາຍ. ไม่แบ่งให้แม่กิน เนื้อแบ่งให้แม่ ก็บอกให้แม่มาเอา ขี่มอไซค์มาเอา
โทรบอกสิ เกมทำไมข้าวเราเป็น ตัวเองหุงใส่น้ำเยอะ
รีบดึงอ่ะ
ไม่เกี่ยว มันดีดแล้ว ดึงแล้วปล่อยไว้สักพักมันก็จะไอ้นี่เอง เหมือนว่ามันยังไม่สุก ก็ตัวเองบอกเอาขึ้นเลย เอาทอดอีกดิ เอาอีกรอบนึง
ไปทอดอีก
ก็มันไม่สุก
โอเค มาทอดใหม่ครับพี่น้อง บ่ทันสุก ก็หิว มา ทอดใหม่แล้วพี่น้อง เมื่อกี้ทอดไปบ่สุก ก็เลยทอดใหม่อีก ป๊าด เป็นตาแซ่บแท้ เนื้องัว เนื้องัว บ่แม่น ສຸກ ແຊບ ມາ ອັນນີ້ສຸກແລ້ວ ແຊບຫຼາຍ. ເອົ້າ ມັນນັ່ງບໍ່ມີຕິ. ใช่ไหม เสือร้องไห้ ກໍກິນເນື້ອນີ້ກິນເບິດເລີຍເດ້.
น้ำจิ้มไม่อร่อยไง
หืม
น้ำจิ้มไม่อร่อยหรอ
ແຊບ.
แล้วทำไมต้องถามหาอย่างอื่น ถ้าอร่อยจะไม่ถามหาอย่างอื่น
ແຊບ ແຊບ.
สุกแล้วใช่ไหม
สุกแล้ว ทอดสองรอบ
บอกว่าห้ามปิดหม้อหุงข้าวด้วย มันไม่ดีนะ
เอาละ โอเค ขอโทษ ກັບແກ້ມກັບເຫຼົ້ານີ້ຄືຊິແຊບເນາະ ເຂົ້າກັນເດີນີ້. ແຊບຫຼາຍ.